เราจะลงอ่อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไง หมายนี้ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอเคครับอาจารย์
ถึงแล้ว
ครับ ได้มาอีกตัวแล้วครับ ครับ เอาแล้วครับอาจารย์ครับ
กัง
ปากครั้งครับ
กดครั้ง
เอาแล้วครับ นี่อาจารย์
ครับ
มวยซุ่มนะ โอ้ไม่ธรรมดา เรียบร้อยแล้วครับ
โอ
อีกตั้วหนึ่ง
ลื่นเลยสั่ง
นะ
เออ
เหยื่อมันแซบนะ
เออเดี๋ยวก่อนเด้อสั่งเด้อ
นี่ ถ่ายไม่ทันเลยครับ สุดยอดอาจารย์
กัง
เสียงอะไรอาจารย์
เออเออนี่หา
โอ้มันได้ยินเสียงกดคันปืด
เออเออ
อยู่ในคอเลย เอาเอาเอาลงดีๆอาจารย์ลงดีๆมันจะปัก โอ้ สวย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 ตัวสวยมาก ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลากดทุกท่านครับ วันนี้ไอ้เรืองก็จะมาตกปลากดเช่นเคยครับ กับ อาจารย์พันธ์ครับโอ้ลำแก่ครับ ครับกินข้าวอะไรอาจารย์
คั่วไก่
คั่วไก่
สุดยอดเลยอืม
ซื้อที่ไหนอาจารย์
อืม
ซื้อที่ไหน
เจ้าที่ได้กินคั่วไก่แล้วโอ้ยสุดยอด
อืม บอได้
บิ๊ก บิ๊กแน่
ได้จากไหนมาคั่วไก่ได้จากไหนมา
เออ เออคั่วไก่เนี่ยร้านในเมืองโน่นอ่ะโอ้วันนี้นะ
ครับ
ร้านสวนเขื่อน
สาร้านสวนเขื่อน
เออ
ครับ <laughs> ไปดูกันนะอาจารย์เนาะ
เออโอเค
จะหมานไม่หมาน ครับ มาดูคนกินข้าวลำครับ ครับ วันนี้เราก็จะมา ลงที่ลำน้ำน่าน ก็จะมี ไอ้น้าเดียวอาจารย์เทพ แล้วก็ อาจารย์ยา นายา นายาเจ้าของเหยื่อ แปดหนวดครับ <laughs> นเดียวเจ้าของเหยื่อ เพียงฟ้าครับอาจารย์เทพก็เทพสามฤดู ครับแต่ไอ้เรื่องนี้สามสายพันธุ์ มาอยู่ คนละที่ ครับมาดูว่า มาดูว่ามันจะ หมานไหม ไอ้เรื่องชายเดียว ส่วน ส่วนนะอาจารย์เทพนเดียว ครับนยา ลงอีกที่หนึ่งครับ ใต้เรือไปลงก็เป็นเรือสี่ลำก็จะพื้นที่ตกมันก็จะน้อย ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า แยกมาตกมันจะหมานไหม ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ วันนี้ไอ้เรืองก็จะมี สาระ เล็กๆน้อยๆครับมาฝากเพื่อนๆวิธีทำลิ่มเลือด ครับ โดย อาจารย์พันธ์ครับให้อาจารย์พันธ์ทำให้ดู ครับเทคนิคมีง่ายๆครับมาดูกันครับ ครับเอาเลือด เทใส่ถัง ครับ เดี๋ยวอาจารย์พันธ์ทำให้ดูครับอ่าอาจารย์เอาน้ำใส่เลย จ้ะเอาน้ำใส่อาจารย์ อ่า แค่เอาน้ำใส่ครับ ครับ บรรจงใส่เลยนะอาจารย์
ครับผม
อ่า ต้องทำให้ดีครับ คนมาเก่าครับ ทำอะไรก็ต้องละเอียด ครับ ทำได้เท่าไหร่ก็จะเป็นลิ่มเท่านั้นครับ เอาเต็มเลยอาจารย์ เราจะใส่ถุงอ่อยครับ ลิ่มเลือด เดี๋ยวดูว่ามันจะใช้เวลาประมาณ กี่นาที ใส่อีกอาจารย์ใส่เต็มเลย เต็มเลย
เต็มเลย
เต็มเลย ครับใช้เวลากี่นาที
เต็มละ
อันนี้ สองทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลา ประมาณกี่นาที อ้าวโอเคอาจารย์เดี๋ยวดูกัน ครับมาดูกันครับ มาดูกันครับว่า มันเป็นลิ่ม
เป็นริมละ
อ่าเป็นลิ่มแล้วครับ
อ่า
ใช้เวลา อ้าวนาฬิกา ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกินห้านาทีครับ ครับ ถังเลือดเราก็จะเป็นลิ่มเลย ครับ เป็นลิ่มแข็งปักเลยครับ แป๊บเดียวครับ นี่คือเทคนิคการทำ ถุงอ่อยครับ การที่เราจะตกได้ปลาเราก็ต้องมี การเรียกปลาเข้ามาโดยใช้ถุงอ่อย ครับ ถุงอ่อยก็ประกอบด้วยครับ ถุงเขียวครับ ถุงเขียวถุงขาวครับ ถุงเขียวแล้วก็ถุงขาว ถุงในถุงขาวเราจะใส่โครงไก่ ครับ มาเดี๋ยวเราก็จะตักริ่มเลือดตัวนั้น เข้าไว้ในถุงอ่อย ก็ทำการอ่อยแล้วก็ ทำการตก ครับ พานเบ็ดเราก็เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> ครับเนี่ยพานเบ็ดเรา ครับเบ็ดหมาน ครับ พานเบ็ดแต่ละคนก็จะมี ครับคันเบ็ด ของรัก ประจำตัวตัวเองเนาะอาจารย์เนาะ คันหมานเนาะ
เออหมานคันหมานคันหมาน
คันหมานครับ ครับคันที่ถูกใจที่สุดครับ
ไอ้ขาวซาติน
อ่าไอ้ขาวซาตินแก ครับ สุดท้ายอาจารย์ สโลแกน ถ้าไม่ผูกคัน
อ่า
จอมแน่นอน
เออแน่นอนนี่ไง
ครับ
<laughs> เออ
ถ้าไม่ผูกคันครับจอมแน่นอนครับ
ของแท้ของแท้
ครับ เราต้องผูกคันครับว่าเราตกปลากดใหญ่ ไม่ใช่ปลากดไซส์เล็กครับ โอเคครับมาดูกัน ครับหลังจากเรา ตักลิ่มเลือดครับ ทำใส่ถุงอ่อยมัดอย่างดีเราจะลงอ่อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไง หมายนี้ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอเคครับอาจารย์
แล้ว
ครับ ถือว่าผลของการอ่อยอ่อยเหยื่อ กับ การเลือกหมาย เข้ากันครับ ส่วนเหยื่อก็ มันก็มีส่วนสำคัญครับ เป็นองค์ประกอบ ครับ ครับแต่ละหมายการดูหมาย ครับจะตกได้ปลาไม่ได้ปลา ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเหยื่อดีไม่ดีครับ มันอยู่ที่เราเลือกหมาย ครับกับวางการวางเหยื่อ ครับ ขอให้เพื่อนๆตกปลา แบบสนุกสนาน ครับ ถ้าเราเลือกหมายได้ เราก็จะได้ปลา ครับ เหยื่อก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง การเลือกหมาย ก็เป็นองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งครับ ถุงอ่อย ก็สำคัญครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไป ได้มาอีกตัวแล้วครับ ครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ โอเคครับถือว่าถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าเหยื่อเหยื่อใช้ได้ครับ เอาแล้วครับอาจารย์ครับ
กัง
<laughs> ปากครั้งครับ
กดคัง
เอาแล้วครับอาจารย์ สุดยอดแล้วครับ
สุดยอด
เริ่มมาแล้วครับ เอาเอาวางอาจารย์เอาวางมันจะกัดมือ
อ่า
อ่า
สุดยอด
โอเคครับโอเค ครับสุดยอดของอาจารย์พันธุ์ละ ครับ เริ่มมาแล้วครับ โอเคอาจารย์ อืม ครับไม่ธรรมดาครับ <laughs> นี่อาจารย์
ครับ
มวยซุ่มนะ
อ่า
โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> สุดยอดครับ ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไซส์ big big เลยครับ โอเคอาจารย์ สุดยอด
โอเค
ไหนหันหน้ามาดูหน่อยดิอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ หันหน้ามาดูหน่อยดิ แหมได้ดึงตัวใหญ่นี่ยิ้มเลยนะ <laughs> โอเคครับ
เออ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ
อีกตั้วหนึ่ง
ลื่นเลยสั่ง
นะ
เออ
เหยื่อมันแซ่บนะ
เออเดี๋ยวก่อนเด้อสั่งเด้อ
ให้ผมเอาออกไหม ฮะ อาจารย์มองเห็นไหม
เออ
ให้ผมเอาออกไหม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
มามามา ผมเอาออกให้มา อาจารย์ อาจารย์
โอ้โห
อาจารย์
เดี๋ยวเออเออครับครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เห็นละกำลังเห็นขอละ
ตาย ตาย อาจารย์
ครับ
โยนลงไปเลย โอ้โหสุดยอดแล้วครับ อือไม่ธรรมดาครับ ไอ้เหยื่อสามสายพันธุ์นี้ กลืนลงคอไปเลย
อืม
<laughs> โอเคอาจารย์
ยอดสุดยอด
ครับ
สุดยอด
นี่ ถ่ายไม่ทันเลยครับ สุดยอดอาจารย์
กัง
เมื่อกี้มันกินของผมแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทันเลยอาจารย์ แหมยิ้มเลยนะตกได้นี่ยิ้มเลย มีความสุขเหลือเกินอาจารย์พันธุ์ <laughs> ครับอยู่บ้านไม่นอน มานอนในเรือ <laughs> โอเคอาจารย์สุดยอด เสียงอะไรอาจารย์
เออเออในหา
โอ้มันได้ยินเสียงกดคันปืด
เออเออ
อยู่ในคอเลย เอาเอาเอาลงดีๆอาจารย์ลงดีๆมันจะปัก อาจารย์
ครับ
เอาผ้าเอาผ้า
เออ
เอาผ้าใส่ดี โอ้โห ครับ นู่นอยู่ในคอนู่นนะ
เออ
โอ้โหดังปืด สุดยอดอาจารย์
ครับผมเออ
โอเคอาจารย์โอเค
กระชากเลยเนี่ย
อ่า
นี่กระชากเลย
โอเค แรงมาก
อ่ะ
<laughs> โอเคครับ เสียงอะไรอาจารย์ออดออดแอดแอด เออ โอ้ <laughs> สวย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 ตัวสวยมาก ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะอาจารย์ สุดยอดสุดยอด สามสายพันธุ์ไม่ธรรมดาครับ <laughs> ทำงานตั้งแต่ เย็นถึงเช้า <laughs> เช้า เช้าถึงมืด <laughs> สุดยอดแล้วครับ ครับตอนเช้าเราก็มาท่าเรือ ครับมาช่วยกันเอา เอาของขึ้นเนาะ ครับ มี นายากำลังเตรียมของครับนายา ครับเตรียมของกลับบ้านเนาะ โอ้สนุก <laughs> นี่นี่รถนะเดียว
ก็มียี่ห้า
ปลานี่เพียบเลย ครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเอาของขึ้น มือมือวานน้ำอยู่นู่นครับน้ำอยู่ตะฝั่ง อันนี้น้ำเอ่อขึ้นมาขนาดนี้ ไม่พากัน ได้ดึงปลาเยอะได้ดึงปลานิดนิดหน่อย คนละสี่ห้าโล ก็ถือว่าไม่แห้วแล้ว ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ช่างแต่ละคนก็ ครับ โอ้นี้เอาปลาเข้าแล้ว เข้ากล่องแล้วเข้าถังแล้ว ไม่ใช่ได้น้อยๆนะ นี่ถัง ถังแต่ละถังนี่ปลาเต็ม ไม่ถือว่าได้น้อย อาจารย์เทพ อาจารย์เทพน้ำมันเหลือเยอะ ครับ <laughs> อาจารย์หางขาด ครับ เดี๋ยวพากันเอาของขึ้น รถก่อนครับ ช่วยกัน อาจารย์ป่ะเราเอาของช่วยกันขึ้นรถป่ะ เนาะ อาจารย์พันธุ์ <laughs> ฮีโร่ของเรา <laughs> อาจารย์เทพอาจารย์พันธุ์แกบอกใครอยากใครอยากมา ใครอยากหายอยากเลยทีนี้ ครับเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านอีกทีนึง ครับพอเรา
รถต้องมาจอดเฮี้ยงกันหลายๆคันแหมเห็นเรือเห็นทีมงาน
ยก ยก เรือขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็มาคุยกัน
ใช่ ไล่สดเลย
<laughs> ว่าไรสนนะผมดีใจนะครับ นี่ นะเดียวครับ นะเดียว
ผม
เหยื่ออะไรนะเดียว
เหยื่อดาวครับดาวเพียงฟ้า
ดาวเพียงฟ้าครับ
บนดาวประดับดินต่อ
อันนี้นายา นายาเหยื่ออะไรครับ
แปดหนวดโลโก้เขียว
แปดหนวดโลโก้เขียว
เออโอ้ไม่ธรรมดาครับ
โอ้ อีสานมาเจอเหนือด้วย
ไอเรื่องมาเจอแต่ปรมาจารย์แล้ว
คนเหนือ
อาจารย์เทพเหยื่ออะไรครับ
สามฤดู
สามฤดู อาจารย์ เหยื่ออะไรครับ
งานเทพสามฤดูครับ
อ้าวไหนบอกว่าสอนคณิตศาสตร์ <laughs> เซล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 ครับเซลเซล
แมทไซ
ครับไอเรื่องขี้โม้เหมือนเดิมสามสายพันธุ์ไม่ได้ไม่ได้สามเลยได้สามตัว <laughs> เราก็เอาสนุกครับ ก็ถือว่าเป็น เนาะเป็นบุญวาสนาครับได้มาเจอกัน
เอาเจ้ามาไทยให้เพิ่น
ได้เจอแต่ปรมาจารย์
ก็จะได้ร่วมกัน
ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูป
มิตรภาพที่ดีระหว่าง
ถ่ายรูปไอ้ภาพนิ่งเนาะ
สาย มาเจอกันก็นักตกปลา
ครับ เอาไว้ เอาไว้ใน YouTube ของไอ้เรื่อง ครับโอเคครับ ครับหลังจาก กลับมาถึงบ้านก็ อาจารย์พันธุ์ก็เก็บ เก็บของเข้าเข้ารถเนาะอาจารย์เนาะเก็บของ แบ่งปลากันไปต้ม อาจารย์เดี๋ยวเรามาเรียงกัน ครับเดี๋ยวปลามาเรียงกัน ครับ ปลาก็ได้ พอสมควรครับ ยัง สดๆอยู่เลยครับยังหายใจอยู่เลย ครับ มาอาจารย์ เราเอาเอาปลามา ออกมาแบ่งกันได้คนละต้มละนิดๆหน่อยๆ ครับระดับน้ำมันเปลี่ยนไป ครับ ปลาเลย ไม่ไม่ไม่ค่อยกินเหยื่อ
กลับมาวางเลย
ครับ
มันจีมันจีมันจีเป็น
มันไม่ดิ้นหรอกมันไม่ดิ้น
สายหมดอะ
ครับมันหายใจเฉย
เออ
แต่ถ้ามันโดนน้ำมันก็ฟื้นครับ สวยๆเลย ครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับ พอจัดสถานที่เสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปครับ <laughs> ฝีมือของอาจารย์พันธ์ครับ
เออ
ครับ สุดยอด ครับโอเคครับ
เออ
โอ้ไฟหน้าเราก็จะไป ตกกันอีกรอบหนึ่งครับ
เอาเอากระสังมาไว้
ได้แบ่งกันแล้วครับ
เออ
<laughs> ครับเดี๋ยวจิตเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับ <laughs> กับเหยื่อสามสายพันธุ์ไอเรืองขี้โมครับ <laughs>